กอริลลาเนี่ยครับ โอเคนี่แน่กระโดดลงว่าอืดโอเคเดิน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่รู้ไม่รู้ โอเค กระโดดลงมาแล้ว ตก นี่ได้ นี่ น่าจะมี ฮึด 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 ฮึดฮึดโอเค ได้แล้วแล้วเราก็กระโดด อืดกระโดดอืด กระโดดอืด กระโดดอืดโอเคกระโดดอืดโอเค อืด ไอ้ จุบจุบจุบ จุบจุบกระโดด ดี จุบจุบนี่ อึดนี่เลย สีลงไว้ ขอ อึดเจอแล้ว ใบพัดใบพัดน่ากลัวมาก หยุด เดิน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  เร็วเร็วเร็วอึดโอ้ เฮ้ย กูสาผ่านไม่ได้ ฮึดอย่าวางดวงใบพัดด้วยล่ะ นี่แน่นี่ ได้แล้ว เดินลงไป ทางนี้หรือทางนี้ ลงซ้ายอึดนี่แน่ เข้ามาแล้วแล้วก็มีปืนฉีดน้ำอยู่ด้วย ทางนี้ก็ต้องเอานี่แน่ นี่ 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 ก็นี่ นี่แน่ซัด เป็นไง นี่สีดูเบอร์ มีคนมองเราเต็มเลย แต่เราไม่อยากเล่นกับเขาอะ แล้วก็กระโดดกระโดดเอี้ยกระโดดเฮ้ยตำรวจหลับอยู่แล้วก็จากนั้นอืดหืดหืด อยากจับมือใช่ไหมนะ ไปนะ หืดกึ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 ดดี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 อึด โอ้ หมายความว่าจะรอดทุกคนแต่ว่า อยากจับมือใช่ไหมล่ะไม่จับมือจับมือ นี่จับมือจับมือแล้วก็เข้าไปมาเข้าไม่ได้ ไปต่อนะครับไม่ต้องมามอง ไม่ต้องมองตรงนั้นนะครับทุกคน ก็กระโดดนี่อึด กระโดดแบบ แล้วก็กระโดดกระโดดกระโดดลืม อืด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  เรียบร้อย ทำไมรู้สึกว่าทุกคนหายไปหมดเลยอะครับ นี่เน่อึด นี่เน่ นี่เน่ แล้วก็นี่เน่ นี่เน่ นี่เน่ นี่เน่
เฮ้ยไอ้วางไอ้ทามกำลังเตียงอยู่
นี่เน่ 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 โอเคผ่านไปได้แล้ว นี่เน่นี่เน่ นี่เน่ นี่เน่ นี่ เหยียบไม้มาเลย เหยียบไม้ แบบนี้สิ นี่เหยียบไม้ เข้าไปเข้าไป นี่ โอเค กด save โอเค แพทริก เราสงสารแพทริกนะครับทุกคน จะสงสารแพทริกทำไมก็ไม่รู้ครับ คน อ๋อเข้ามาในนี้เข้ามา ว้าว เรามาที่ใหม่แล้วฮึดโอเคฮึดโอเคฮึดโอเคไม่มีทางตาย เอา อยากจับมือใช่อยากเอาจากคุกเหมือนเราใช่ไหมล่ะ ไม่ต้อง เลยอึดนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ไม่มีที่ save เราก็งงนะครับดึง โอเคกระโดดกระโดด กระโดดนั้น น้ำไหลออกมาโอ้ย อุ้ย ตัวเอ เคแล้วก็เอฟ ใช่ไหมน้ำมันรั่ว นี่เรากลัวน้ำตอนไหนเนี่ยโอ้
ไม่ควรหาเอง
ไอ้ทำงงว่าเรากลัวน้ำตอนไหนเนี่ยปูน
หัวขี้ หัวขี้เหมือนเอง
น้ำมันไหลตรงเนี้ย
เอวารู้ว่า
ฮึด ฮึดนี่ โดนน้ำตรงนี้ได้ น้ำมีน้ำไหลมาตรงนี้ นะครับ
อะไรบอกมาให้เองวะ
อึด อึด อึด
ฝาเปิดเองฝาได้ทำ
อึด
ไอ้ห้ามใครเปิดมาได้บอก
ปะ โอเค
ของจริงอ่ะไอ้ทาม
โอเคอึดโอเค
คุณได้ยังไง
แลกมาตั้งหากละ เอาสามเหลี่ยมแลกมา
โอเคนี่แน่
โหดไหมล่ะ
อุ้ย
ห้ามบอกใคร ป๋าโหด
หลังคาพัง
ห้ามบอกใครป๋าโหด
เอ๊ะจะบอกแม่ นี่แหละอึด นี่แหละ นี่ ฮึดอุ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แหละ ออกที่ออกกำลังกายนี่ นี่เนี่ย โอเค ตรงนี้มีเลเซอร์กระโดดข้าม กระโดดข้าม กระโดดข้ามนี่แน่เฮ้ย นี่ไม่โดนนี่ไม่โดนนี่ มีตำรวจส่องมาหาเรา นี่แน่ไม่โดน ด้วยครับนี่ครับนี่ครับ
ผมแยกร่างอีกแล้ว แล้วก็ตัวใหม่ผม
นี่แน่ นี่แน่นี่ผ่านมาเลย นี่ไงเจอไอ้กอริลลายักษ์แล้ว
ตายแล้วจะแยกร่าง
นะนี่
แยกร่างยีดยีดล่ะ
โอ้ยมันคือระเบิดนะครับทุกคน
แยกร่างครับผม
ตายเลยครับ ก็เริ่มใหม่
แยกร่างเองครับผม
มาเกิดใหม่อุ้ย เฮ้ยเราไม่อยากติด สรุปว่าเราไม่ได้ติดคุกนะครับ คน อึด เอ๊ะ เพื่อนตาย ไม่ก็สนใจเพื่อนนะครับทุกคนนี่ ใครที่ชอบกระโดดนี่ครับตายเลยครับ ทุกคนแง่ กระโดดกระโดดปึ้งกระโดดปึ้งกระโดดปึ้งเลเซอร์เต็มไปหมดเลย คือสำหรับคนที่วิ่งหนีออกจากที่นี่ โอ้ว้าว เอ๊ะเอ๊ะ ว้ายว้าย มันมาแล้วมันมา โอ้ เอา นี่เนี่ยนี่เนี่ย เดินไปทางมัน เฮ้ยอุตุจะไปดีกว่า ถ่ายแล้ว ทันเวลาเราออกจากที่ตำรวจเรียบร้อยครับ เรียบบายบายบาย ที่ตำรวจก็จะลาออกไป นี่แน่นี่แน่ปีนปีนปีน ฮึดแล้วก็ ไม่มี ขึ้นแล้วมีขึ้นอีกนี่ สู้มีเพื่อนที่ผ่านด้วยเต็มเลย นะครับไปทางไหน ทางนี้ รอดแล้ว โอ้ย เอายังมีอีก นี่คุณหมวกสปีด คุณหมวกสปีดนี่ นี่แน่ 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 นี่นี่นี่เดินเดินเดินแล้วก็วิ่ง ฮือเว้ย โดนพื้นไม่ได้พื้นมันเป็นสลามเนี่ยไม่เหมือนสลามเนี่ย ก็เริ่มใหม่ ฮืดเมื่อกี้กระโดดเลย ก็เลยแพ้ นี่เนี่ย คุณยายอุ๊ย ไอ้ลืมกระโดด โอ้โห เริ่มใหม่นะครับอันนี้เอาจริงฮะ ปึ๋ง เมื่อกี้สะดุด อืด เอาจริงอืด ปึ๋งปึ๋ง จะไม่กระโดดผิดติขาดโอ้ ลืมเอาจริง นะครับทุกคน
ที่โม้อยู่เรื่อย
ลืมเอาจริง ต้องเอาจริงให้ได้ พอตกเลยก็ต้องเอาจริง ต้องฆ่าเราไปเรื่อยๆถึงเราจะพลังเริ่มเยอะ พลังเราเริ่มเยอะแล้ว ปึ๋งโอเคปึ๋ง ปึ๋งไปเลย ปึ๋ง เกือบตกเกือบตกเนี่ย พลังอมตะครับทุกคน นี่พลัง Roblox พลังอมตะนี่เนี่ย อมตะผ่านแล้วครับทุกคน เย้ เอา อันนี้ เคยสตุก อย่างเยอะ ดี นี่กระโดดนี่ เจอกับมันก็ได้ ตำรวจเหรอ นี่แน่นี่ กระโดดไปเจอกับตำรวจก็ได้ ทางออกที่ ทาง